สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Chanathip Rungheem วันนี้ผมจะมาสอนการแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานแปดเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เลขที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดฐานสิบมีค่าเท่าไหร่ฐานแปดวิธีการแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานแปดใช้วิธีการหารด้วยเลขฐานของมันเองนะครับนั่นก็คือเอาแปดหารเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดได้เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดมีเศษหนึ่งให้ใส่เศษนะครับเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าขอไปครับเก้าสิบเจ็ดหารแปดได้สิบสองมีเศษหนึ่งให้ใส่เศษนะครับแปดหารสิบสองได้หนึ่งมีเศษสี่ให้ใส่สี่นะครับแปดหารหนึ่งได้ศูนย์ให้ใส่มีเศษเป็นหนึ่งให้ใส่เศษนะครับ และคำตอบที่ได้ให้นับจากล่างขึ้นบนก็จะได้หนึ่งร้อยหนึ่งขอไปครับหนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ดฐานแปดขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ